สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณกวางนะคะ วันนี้คุณกวางมาแบ่งปันเคสเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับไตค่ะ
ไตนะคะระยะไหนเอ่ย
ไตเสื่อมค่ะ อันนี้ระยะที่สามค่ะ
ระยะที่สามโห
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะเนี่ย
เป็นผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะ ก็อายุอยู่ประมาณห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
ทานมา ห้าสิบเจ็ดอื
ใช่ค่ะ ก็คือวัยเกษียณ
ม ค่ะ
ค่ะ ก็ตอนแรกค่ะคงต้องบอกกับว่าลูกค้าท่านเนี้ยเคยทานกับกวางมาก่อนแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า พี่เขาหายไปหายไปปีกว่า
มาหายไป
คือตอนนั้นที่ทานอ่ะ คือทานดีแล้วหยุดไป
คือมาหาเราระยะสาม
ค่ะ
แล้วก็ทานไป
ทานทานไป
สัก
สักอ่าอยู่ระยะประมาณสองสามเดือนค่ะ
สองสามเดือน
ใช่แล้วเขาก็หายไป เพราะว่าลองถามเขาไปว่าอ่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
คือเขาบอกว่าดีขึ้นแล้วแต่แกก็หายไปนะคะ
อืม
พอแกบอกดีขึ้นแล้วแกก็หายไป
อืม
ปีกว่าๆแกกลับมาใหม่
ค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นน่ะไตแกค่าไตแกตอนนั้นก็ดีขึ้นแล้วด้วยขึ้นไประยะสอง
ค่ะ อ๋อ
อ่านะคะแต่พอแกหายไปปีกว่ากลับมาหากวางใหม่ เดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
ค่ะ
มาอยู่ระยะสามอีก แกก็เลยรู้สึกกังวล
อืมคือตกลงมา อืม
ค่ะกังวลว่าโอ้เดี๋ยวมันจะหนักกว่านี้ เดี๋ยวมันจะเยอะกว่านี้นะคะ ก็คือค่าไตที่กลับมาหากวางตอนนี้ค่ะ จี เอฟ อาร์ เขาอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้าห้า
สี่สิบแปดจุดห้าห้า กับวัยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
ปีผู้ชาย
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ครีเอตินีนอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด
อื
อืม ค่ะ
มก็โดยปกติเขาคุมอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งจุดสองอืม
ใช่ค่ะ ไม่เกิน หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็กวางก็เลยให้ทานเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยจะทานเป็นอูมินะคะกวางก็เลยให้ทานอูมิเหมือนเดิม
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยบอกว่าพี่ทานวันละสองซองเลยนะ
อ่า เป็นอูมิวันละสองซอง
อ่า วันละสองซอง เขาก็โอเคครับ จัดส่งมาได้เลย
ค่ะ
โอเคกวางก็เลยจัดส่งไป พี่เขาก็ทาน ทาน ทานต่อเนื่องไปหนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนค่ะ
แล้วก็ไปตรวจ
ไปตรวจค่ะ
อ่าเป็นไงคะ
แล้วก็ส่งผลเลือดมาให้ดูค่ะ
อืม
ผลเลือดกวางเห็นว่าอุ้ย จี เอฟ อาร์ ขึ้นมา ห้าสิบห้าจุดสามแปด
ห้าสิบห้าจุดสามแปดจาก
ใช่ จาก สี่สิบแปดจุดห้าห้า
จากสี่สิบแปดจุดห้าห้า ภายในหนึ่งเดือนเนาะแล้วค่าอื่นลดลงไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ค่าครีเอตินีนลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ
อ๋อ หนึ่งจุดสี่ก็คือเขาก็มีการคุมอาหาร
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราคุณค่ะใช่ใช่
ในระดับหนึ่งเนาะ เพราะว่าแค่ระยะสาม แต่ว่าก็มีการทานเสริมเข้าไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ ภายในหนึ่งเดือนนี่คือสิบ
หนึ่งเดือน
สิบกว่าหน่วยที่เป็น จี เอฟ อาร์ ที่ดีขึ้นโห
ใช่ใช่ค่ะ
ดี ดีใจได้เลย
ดีใจด้วย แล้วก็ในเรื่องของไขมันเขาก็ดีขึ้นด้วย
อ๋อ
อ่า ไขมัน
ค่าคอเลสเตอรอล แอล ดีแอล
ใช่
เอช ดีแอล
ใช่ใช่ค่ะดีขึ้นด้วยอืม
แบบนี้ดีขึ้นด้วยอ๋อแต่ถือว่าเป็นเคสที่ เอ่อ เป็นวัย กลางคน
ใช่ค่ะ
ที่ ที่ดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะว่าระยะสามเนี่ยบางท่านที่เราที่เจอ
ใช่
คุณกวางเคยเจอแบบระยะสามแล้วก็
คือบางทีก็ไม่ไม่คุมอาหารไม่ดูแลตัวเองนะคะคือถึงแม้บางทีทานไปแต่เขาเรียกว่าไงเหมือนได้ของดีแล้วชะล่าใจอย่างเงี้ยค่ะก็มีนะคะแต่ว่าพี่คนนี้เนี่ยคือเขาดูแลตัวเองดีด้วย
แล้วก็ อ่า ค่ะ อื ม คือเขาคุมอาหารในระดับหนึ่งที่ที่ไม่เลินเล่อจากจากเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วก็ทานเจล
ใช่ค่ะ
ก็คือพอกลับมารอบนี้
ใช่
หล่นลงไป
ค่ะ
ก็ทานวันละสองซอง
ชาวันละสองซองตอนนี้ก็ยังทานต่อเนื่องเหมือนเดิมค่ะกวางก็ยังบอกว่าให้พี่ทานต่อเนื่องวันละสองซองแบบนี้ไปอีกสักสามเดือนนะคะอืม
อ่ายังทานต่อเนื่องอยู่ อ่าเพื่อให้
เพื่อให้ค่าไตมันดีขึ้นไปกว่านี้เรื่อยๆ
ไปอีกสักหน่อยนึงเนาะไปสักระยะสองแล้วก็ค่อย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ค่อยลดลงเหลือวันละซอง
ค่อย อ๋อก็คือคุณกวางมีแผนว่าให้ทานไปจนถึงระยะสองกลางๆอ่าพอมันพ้นจากระยะที่มัน
ค่ะ ใช่ใช่ มันอันตรายแล้วอะค่ะ
อ่าเราก็ลดได้
ใช่ค่ะ
อ่าลดได้ลดได้แล้วเราก็ทานหนึ่งไปเรื่อยๆหรือว่าเราสามารถที่จะ
ใช่ค่ะก็ทาน ให้เขาทานวันละหนึ่งซองไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าเขาเรียกว่าไงจนกว่าพี่เขาจะพอใจแล้วเขาถามว่าแล้วพี่หยุดทานได้ไหมเขาก็เลยบอกว่าถ้าพี่หยุดทานเมื่อไหร่พี่ก็หยุดดีเมื่อนั้นนะคะ
อ่า อ๋อเพราะว่าตัวนี้มันมันเหมือนร่างกายเรา
อืม
เสื่อมลงใช่ไหมคะพออายุเยอะขึ้นอืม
ใช่ใช่ค่ะใช่ก็เหมือนลักษณะคล้ายๆเหมือนเราทานข้าวค่ะ
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ทานร่างกายเราก็ไม่ไหว
อ๋อไม่มีแรง
อ่า ใช่อันนี้เขาก็เหมือนอาหารเสริมที่เข้าไปช่วย อีกอีกด้านหนึ่ง
อ
อืมื
มโอเคก็คิดว่า คุณพี่ท่านนี้นะคะจะมีค่าไตที่ดีขึ้นนะคือสามารถจริงๆสามารถขึ้นไปถึงระยะสอง
ใช่ค่ะหนึ่งก็ได้เลย
และหนึ่งก็ได้หนึ่งนี่หมายถึงว่าเก้าสิบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ดูแล้วน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นนะคะถ้ารักตัวเองอย่างนี้เนาะแล้วเราก็เคยเจอเคสที่สามารถที่จะดันไปถึงเก้าสิบเนี่ยในอายุที่เยอะๆเนี่ยก็มีอีกหลายเคสนะคะยังไงถ้าใครดูคลิปนี้อยู่อยากดูคลิปต่อไปก็สามารถเสิร์ชหาได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณกวางมากค่ะ
มีสิทธิ์ลุ้นค่ะเคสนี้ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ได้ ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.